EFM on TV.
ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
ไม่จริง ไม่จริง ไม่มั่วนะ จริงค่ะ
The Masterpiece 30 ปี นิติพงษ์ห่อนาคพบกับศิลปินต้นฉบับระดับตำนาน เจ เจตริน ใหม่ เจริญปุระ คริสติน่า อากิล่า แอมเสาวลักษณ์ บิลลี่โอแกน มาชาวัฒนพานิช และอัมพลลำพูน พร้อมแขกรับเชิญพิเศษ 24 และ 25 มกราคม 2558 ที่ Royal Paragon Hall บัตรราคา 3,500 3,000 2,500 2,000 และ 1,500 บาท จำหน่ายบัตร 14 พฤศจิกายนนี้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
น่าดูนะพี่
น่าดูมากที่สุดนะฮะวันก่อนก็บรรยากาศของการแถลงข่าวมานะครับอย่าเพลินกันนะครับบอกว่าเฮ้ยน่าดูน่าดูถ้าน่าดูต้องพาร่างของคุณนะฮะไม่ว่าจะเข้าไปที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์หรือว่าไปซื้อที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ก็ได้
ครับ แล้วเราบอกเลยตรงนี้นะการจะขอบัตรกับเราผู้ซึ่งเป็นดีเจเนี่ยอย่าคิดเลย
เพราะว่าเราเองก็ยากมากจริงๆถูกต้องหรือแม้แต่หลายคนบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะรอขอบัตรคอนเสิร์ตมอสซึ่งจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้กับมะรืนนี้
จริงๆกว่าจะได้มาแต่ละใบในเลือดตาแทบกระเด็นนะโย บอกเลยเขาเต้นไปนานมาแล้วจ้า
ถูกต้องแล้วก็
คุณแม่อ่องยังซื้อเลยจ้า
แล้วเราขอบัตรเขาก็ยิ้มยิ้ม
<laughs> ถูก
บัตรเต็มจ้า
<laughs> ถูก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 
เพราะฉะนั้นชั่วโมงนี้เขาขายเอาเงินได้เขาขายเอาเงินกันทั้งนั้นแล้วจ้ะ
ใช่ซื้อเถอะซื้อเถอะ
เช่นกัน อย่ามาหวังของฟรีกันง่ายๆแบบนี้ไปไทยทิคเก็ตเมเจอร์วิธีการขายของเรา hardcore ปะ
ไม่หาดีแล้วพี่การพูดอ้อมบางทีคนก็ไม่
<laughs> จริงๆถูกเพลงก็ดีศิลปินก็ข่นาดนี้และอาจจะยังมี
get นะ เราก็พูดตรงๆใช
guest พิเศษช็อกๆอีก
ถูกต้องนะครับ
อ่ะไปดูกันละกันนะครับ
เอาล่ะมาต่อกันที่เรื่องราวที่เราเกริ่นกันไปพี่อั๋นจ๋าเรื่องราว
เรื่องนี้ข่าวแรงจริง
แรงมากพระเอกสุดหล่อดาวรุ่งจากวิกหมอชิดนั่นเองอย่างน้องบิ๊กเอ็มลิขิตตอนนี้ก็คือเขาเคยมีข่าวออกมาว่าขึ้นแท่นเป็นลูกรักคือเหมือนเพิ่งเข้าวงการมาแล้วก็ได้เป็นพระเอกแบบโอ้แต่อุตรุดอุตรุดอย่างนี้เลย
ใช่ก็ตอนนี้นะเป็นพระเอกในละครเรื่องจับกังนะจ๊ะก็เลยถูกจับผิดซะเลยหลังจากขัดสีมีออร่าเป็นลูกรักคนใหม่ของช่องแล้วนะจ๊ะยังไม่ทันจะได้ดังทำคลอดอย่างแท้จริงเลย
ครับ
<laughs> โดนกระแสเมาส์มอยสารพัดสกัดดาวรุ่งซะแล้วว่าเฮ้ย เมื่อก่อนน่ะเป็นนางเอกนะเว้ย <laughs>
เออโห้ยแรงคือไม่แมนหวานๆอย่างเงี้ยเหรอพี่
เขาเมาเขาเมาเขาเมา
ก่อนจะมาแปลงร่างกลายพันธุ์เป็นพระเอกอยู่หน้าจอทีวีแบบบิ๊กเอ็มอยู่ปัจจุบันเนี้ยเคยมีหนุ่มหล่อหน้าตาดีมีเงินเลี้ยงดูปูเสื่ออยู
อ๋อเหลือ่เสื้อผ้าหน้าผมจัดให้แถมยังเลี้ยงหมาชิวาว่าไว้เป็นแบบ <laughs> ลูก baby baby อย่างนี้นะ
ดูเป็น Paris Hilton
<laughs> นั่นน่ะสิแต่นี่เขาเมานะเขาเมานะครับน้องบิ๊กเอ็มนะจ๊ะอ่ะมาดูซิแต่จริงๆแล้วลุคเขาออกจะแมนเข้มเห็นไหมเพราะฉะนั้นเจอข่าวแบบนี้เครียดไหมแล้วเขาจะตอบถึงเรื่องประเด็นนี้ว่ายังไงกันบ้างครับ
เออ ไปฟังครับ
อ๋อไม่ใช่หรอกครับคือหมาตัวเนี้ยผมซื้อมาเลี้ยงเองครับไม่ได้มีใครซื้อให้แล้วก็เรื่องที่ว่าเห็นแบบว่าอาจจะว่าเห็นผมไปกับผู้ชายคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่ทุกคนเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกับผมหมดทุกคนเลยครับ
แต่ว่าเราเคยแบบว่ามีชีวิตคู่มี roommate
อ๋อไม่มีครับคือ roommate ก็คือ roommate ก็เป็นเพื่อนสนิทผมนี่แหละใช่ที่อยู่สมัยที่อยู่หอที่มหาลัยครับก็เป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วถามว่าเบื่อไหมก็นิดนึงนะฮะแต่คือเราก็ทำใจสบายๆครับคือเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเพราะว่าข่าวพวกนี้มันก็อยู่ได้ไม่นานแล้วอีกอย่างคือเราก็รู้อยู่แล้วฮะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ติดตามอะไรเลยส่วนใหญ่จะเป็นคนอื่น มาเล่าให้ฟังมากกว่าครับเป็นแบบเป็นญาติพี่น้องอย่างที่ครอบครัวอย่างเงี้ยมาเล่าให้ฟังมากกว่าว่ามีข่าวนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าทุ่มทุนขนาดนั้นมากสุดคงเป็นน้ำหอมนะที่ได้มาแล้วรู้สึกก็เป็นแฟนคลับผู้หญิงนี่แหละครับ ใช่ก็ ประมาณนั้นครับคือพวกกระเป๋าแบรนด์เนมเงี้ยคือผมก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วส่วนใหญ่จะเป็นผู้จัดการผมเมื่อไหร่ใช้แบบเวลาออกงานนี่ก็เอาไปให้ใช้อย่างเงี้ยส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นมากกว่า
ให้เรายืมซะมากกว่า
ครับ
โอ้แต่เขาก็หลอกคมนะพี่
ใช่แต่ก็น่าเห็นใจนะแต่จะว่าไปนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะว่าผมว่าทุกคนอ่ะเจอข่าวนี้มาแล้วทั้งนั้น
ถูกต้อง
ถูก
ณเดชน์ยังเคยเจอเลย
เอาเคนภูมิภูมิยังไงล่ะกินกันเลย
ถูก
คือทุกคนโดนมาแล้วทั้งนั้น
นะครับอย่าไปซีเรียส
ครับนะฮะก็อาจจะมีคนที่ไม่เคยโดนก็เป็นพี่เต๋าสมชายเนี่ยแต่พอมาเปิดตัวอีกทีหนึ่งกินกับเบนเลย
นั่นไง
แรงค่ะ
อันนี้ช็อกกว่าจ้า
<laughs> เป็นต้นนะฮะ
ถูก
มาต่อกันจ้าคู่นี้จ้าทำท่าเหมือนว่าจะแต่ง
เนาะพี่
แต่ตอนแรกๆดูดีใช่
เนาะ
ตอนหลังๆดูเหมือนว่าเอ๊ะทำไมมันดูแบบเครื่องสะดุดเดินไม่เรียบเท่าไหร่นะครับสงสัยหัวเทียนบอด
นะครับเรื่องราวความรักระหว่างคุณกึ้งเฉลิมชัยแล้วก็หวานใจอย่างคุณจ๋าที่ล่าสุดก็ออกมาอัปเดตสถานะความสัมพันธ์ว่าเลิกลากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างนี้เราเคยให้คุณจ๋าเนี่ยออกมาพูดไปแล้วครับเดี๋ยวเรามาฟังทางคุณกึ้งพูดบ้างว่าเฮ้ยสาเหตุที่แท้จริงในการเลิกกันเนี่ยคือทางคุณกึ้งว่ายังไงบ้าง
ใช่เพราะว่าคุณกึ้งเนี่ยถึงกับเอ่ยปากบอกว่าจริงๆแล้วก็มี plan นะนึกไว้ในใจเหมือนกันว่าปีหน้าจะแต่งงาน
ใช่ไหมคือมันใกล้มากแล้วว่า
ขนาดนั้นเลยจริงๆจะว่าไปเขาก็เป็นคนหนึ่งซึ่งถูกมองว่าเป็นหนุ่มเจ้าชู้
ถูก
พ่อปลาไหลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆเยอะๆอยู่เหมือนกันมีข่าวมาบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ของคุณกึ้งเนี่ยไม่ปลื้ม
ไม่ปลื้มใช่ไหมก็เลยมีปัญหากัน
แต่มีคนบอกว่าจริงๆแล้วมือที่3นะอั้มพัชราภาอ้าวเฮ้ยงงเว้ยข้ามมาไงเนี่ย
มีหลายประเด็นมากเราต้องให้คุณกึ้งเคลียร์ทุกประเด็นเลยครับ
คุณอั้มก็เป็นเพื่อนกันมา10 กว่าปีแล้วนะฮะและอย่างนี้ก็ เวลาว่างเยอะขึ้นนะครับแต่ก่อนก็เป็นคนติดแฟนแต่ก่อนแต่ว่าพอตอนนี้ก็มีเวลาว่างมากขึ้นแล้วก็ได้เจอเพื่อนมากขึ้นรู้จักกันมาตั้งนานแล้วนะแล้วก็รู้จัก คุณแอมด้วยนะครับก็ เป็นเพื่อนกัน
ยุติความสัมพันธ์แล้วจริงไหม
ก็เหมือนกับที่คุณจ๋าได้ตอบไปแล้วนะครับ อาจจะเป็นเพราะพี่ๆนักข่าวเขียนถึงผมเนี่ยส่วนมากไม่ว่าจะเป็นขุนแผนบ้างเจ้าชู้บ้าง ทำให้ชีวิตผมดำเนินยากมากนะครับ จริงๆก็อยากคุณพ่อคุณแม่ก็อยากให้แต่งงานแล้ว แล้วก็มองถึงเรื่องจริงๆก็อยากถึงปีจริงๆที่มองไว้เนี่ยอายุ ปีหน้าก็อยากจะแต่งแล้ว ผมก็จริงจังเป็นคนที่จริงจังกับความรักนะครับ แล้วก็ถ้าได้เห็นผมก็จะคบคนก็นานหมด 3-4 ปีหมด
แสดงว่ามีเรื่องแต่งงานคุยกับพี่จ๋าไว้แล้วใช่ไหมคะ
<laughs> อันนี้เอาเป็นเรื่องถามแต่ตัวเองดีกว่าครับ ก็ตอนนี้ก็ โสดอยู่ฮะก็ยังโสดอยู่ก็ถือว่าก็ตอนนี้ก็ ให้เวลากับตัวเองนะครับ แล้วก็มองดูในสิ่งที่ผ่านมา แล้วก็ถือว่าให้กับเวลากับตัวเองด้วย แล้วก็ทบทวนว่าที่ผ่านมาเป็นยังไง พอมีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นก็ทำให้ได้มองเห็นอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เรื่องของคนสองคนที่
ใช่ครับผมนะอ่ะมันมีความซับซ้อนอะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรเลิกลากันไป ก็คงอย่าถึงขั้นโกรธเกลียดอะไรอย่างนี้กันนะครับ
อาจจะต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เอาใจช่วยด้วยกับทั้งคุณกึ้งเองรวมถึงพี่จ๋าด้วย
ใช่แต่ผมเพิ่งเจอคุณจ๋าเขาก็ happy นะเขาก็ดู
ใช่ไหม
คือไม่ได้แปลว่า happy ที่เลิกนะเพราะผมก็เลือกไม่คุยดีกว่า แต่ว่าเขาก็ดูไม่เศร้าเลย ก็ดูแบบคุยลันลาปกติมากดู fresh สวยปิ๊งอะไรอย่างงี้
อ่ะก็ต้องรอลุ้นว่าเดี๋ยวจะมีหนุ่มๆเข้ามาจีบอีกหรือเปล่า
แน่นอนนะครับ
นะจ๊ะ
วันศุกร์ทั้งทีปลายเดือนด้วย happy ครับ เดี๋ยวพักสักครู่แล้วกลับมาดูซิว่าหนังดีๆเรื่องไหนเจาะเข้าโรงที่คุณไม่ควรพลาดช่วงหน้านะครับ กับ Movie Recommend by Gossip กันครับ
เขาเป็นผู้หญิงคนเดียวที่อยู่ใกล้ผมได้ คือหมายถึงว่า ตอนนั้นเนี่ยแฟนเพลงเนี่ยกรี๊ดแล้วก็เป็นแฟนคลับแบบโอ้โหเหนียวแน่นมากๆเขาเดินมาบอกผมเลยนะว่า พี่มอส หนูพูดจากใจเลยนะ คนอื่นเนี่ยเข้าใกล้พี่มอสน่ะหนูไม่ยอม แต่มีคนเดียวที่ใกล้ได้หนูยอมพี่อ้อม
ต้องยอมรับนะคะวงการบันเทิงมันไม่ได้ง่ายว่าอยากประกาศว่าเป็นแฟนใครอยากคบใครก็ได้เพราะว่าเราถูกหวงเราถูกดูแลเราถูกคาดหวังแต่พอมาถึงจุดหนึ่ง พี่สองคนนั่นแหละควรจะเป็นแฟนกันหนูรับได้
มันก็เลยเป็นคู่ขวัญแบบที่ ดูแล้ว มีความพอดีน่ารักไม่ได้ถึงขนาดว่าโอ้โห คนนี้ต้องเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยแค่แบบว่าขอประกบคู่หน่อยนะ
ได้เห็นแล้วมีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องบอกอีกฮะว่าถ้าเกิดว่าคอนเสิร์ตนี้ไม่มีอ้อมก็คือผมก็ไม่จัดเพราะว่าเขาคือหนึ่งในตำนาน 25 ปีของมือมอสครับ
รุ่นนี้เราบังมอสอ้อมเนี่ยนะ
ไม่มาไม่ได้แล้วนะ
ไม่ต้องทำเฉยๆ
GMM Channel ร่วมเปิดประสบการณ์ทางดนตรีสุดมันส่งท้ายปี กับงานประกาศรางวัลแห่งวงการเคป๊อปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติการณ์ Mnet Asian Music Award 2014 ถ้าคุณเป็นสาวก EXO G-Dragon แทยัง พร้อมเหล่าคนดังอีกมากมาย ที่ตบเท้าเข้ามาเสริมทัพให้อลังการกว่าทุกครั้ง ถ่ายทอดสดจากเกาะฮ่องกง ทาง GMM Channel ช่อง 25 และ 35 3 ธันวาคมนี้ เวลา 17:50 น.เป็นต้นไป งานนี้ห้ามพลาด
ปฏิทินบันเทิง e-calendar
วันเสาร์เวลา 18 นาฬิการ่วมสนุกสุดมันกับคอนเสิร์ตปฏิภาณปาร์ตี้ 25 ปีมิสเตอร์มอสโดยนักร้องซุปตาร์มอสปฏิภาณพร้อมแขกรับเชิญพิเศษ ออมสุนิสาทาทายัง แท่งศักดิ์สิทธิ์กบทรงสิทธิ์เต๋าสมชาย และน้องสโหนณรอยัลพารากอนฮอลล์ศูนย์การค้าสยามพารากอน วันอาทิตย์เวลา 16นาฬิกา30 นาทีร่วมเทิดพระเกียรติในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา ภายในงานพบกับเตอร์ชันทวิทย์และออมสุชา พร้อมปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตจากป๊อปปองกูลณสวนวชิระเบญจทัศน์ วันจันทร์เวลา 14นาฬิกา30 นาทีเตรียมท่องไปในโลกแห่งความล้ำสมัยกับงานแถลงข่าวเปิดตัว G World ธุรกิจใหม่ 3D Social Network โดยมีผู้บริหาร GMM Grammy และศิลปินชั้นนำอาทิ แกงส้มธนทัศน์ นิวจิ๋ว ตั้มวราวุธ พร้อมด้วยนักแสดงจาก GTH ณ ล็อบบี้อาคาร GMM Grammy Place
EFM on TV.